สวัสดีค่ะ จากร้านก่อกนกการเกษตรนะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรค่ะ วันนี้มีลูกค้าจากอำเภอเมืองจังหวัดน่านนะคะ อยู่จังหวัดน่านนะคะ สั่งเครื่องหยอดข้าวโพด4แถวจานคู่นั่งขับ ขาอิสระมานะคะ สั่งทางไปรษณีย์ส่งทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางนะคะ ตัวนี้นะคะ ดูคุณลักษณะของเครื่องนะคะ ความกว้างของคานเดี๋ยวไปอีกนะเธอไปอีกนะ ความกว้างของคานนี้ก็คือ2เมตรนะคะ2เมตร คานเป็นคาน2ชั้นค่ะ ตัวนี้นะคะเป็น2ชั้นนะคะ2ชั้น จานนะคะ ตัวนี้เป็นจานแหวกนะคะ ตัวกบมี2ตัวนะคะ ตัวกบมี2ตัว ตัวนี้เป็นโชค โชคเป็นตัวทำงาน คือเวลาเราหยอดตามเนินตามเขาตามทางไม่ราบเรียบ ก็สามารถหยอดได้หมดนะคะ ตัวนี้นะคะ ถังปุ๋ยเป็นถังสแตนเลสนะคะ ดูในถังนะคะ เป็นถังสแตนเลสค่ะ ถังปุ๋ยนะคะ ถังข้าวโพดมีทั้งหมด4ถังนะคะ จานที่อยู่ในถังนะคะ ในถังนี้นะคะ เป็นจาน3 หุนครึ่งนะคะ ข้าวโพดจะลงทีละ1เมตร ระยะห่างของต้นคือ15เซน แล้วเราก็แถมจานใช้จ้าจาน ไหม จาน4หุน เราก็จะแถมจาน4หุนให้นะคะ จาน4หุนนี่ ข้าวโพดจะลงทีละ2เมตรระยะห่างของต้นก็คือ20เซนนะคะ ตัวนี้ก็คือ เขาจะทำเป็น เขาเอิ้นอย่างก่อได้ตรงนี้
เรียกครับโอ้เป็นเพาสองท่อนครับ
เป็นเพลา2ท่อนนะคะ คือเพลาแยกท่อนค่ะ เพราะว่ามันมีกงจักร2กงจักรก็จะแยกเพลาเป็น2ท่อน เท่ากับการทำงานนี้มี2คนทำงานนะคะ มี2คนทำงานนะคะ แบบนี้นะคะ ตัวนี้ปรับปรุงมาใหม่นะคะ ใช้เพลาตัวนี้เป็น2ท่อนแยกท่อนนะคะ แยกท่อนแยกข้างเลยนะคนละข้างเลยนะคะ สามารถข้างหนึ่งทำงานไม่ได้ อีกข้างก็ทำงานเหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้นะคะ มีของเต็มโกดังมากมายนะคะ ของเยอะนะคะ สั่งมาเต็มโกดังนะคะ สั่งปุ๊บสามารถส่งให้ได้ทันทีนะคะ ส่งทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางนะคะ ตัวนี้ก็จะส่งทางไปรษณีย์นะคะ วันนี้ส่งจังหวัดน่านที่อำเภอเมืองนะคะ จังหวัดน่านนะคะ ถ้าใครสนใจก็ทักมาที่เบอร์โทร 094-469-9224 นะคะ ยินดีรับใช้ยินดีให้บริการนะคะ สนใจก็สั่งมาเลยนะคะ ส่งให้ได้ทันทีไม่ต้องรอสินค้า เพราะว่าสินค้าเราสั่งมาไว้เยอะมากนะคะ เต็มโกดังเรานะคะ ตัวนี้กำลังจะส่งทางไปรษณีย์นะคะ แปรรถไว้รอแล้วนะคะ ค่ะ ขอบพระคุณลูกค้าอำเภอเมืองจังหวัดน่านมากนะคะ ที่ไว้วางใจสินค้าร้านของเรานะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ